นะครับผมก็สวัสดีทุกคนนะครับ เช้าแล้ว นี่ ได้ยินเสียงเปล่า นกกระว่าวร้อง วันนี้ นี่มันสว่างแล้วนะเนี่ย ฝนมันตกครับ แค่นั้นเอง โปรยๆ อากาศมันครึ้ม จะหล่นปะเนาะ ไปอย่างเดิมนี่แหละ เกียจลงน้ำไงทุกคน ปึ๊บ อันแรก ดักไว้ 10 หลังครับผม อันแรกจะเป็นยังไงฮะทุกคน ย้ายขยับจากตรงไหนวะ ตรงนี้ไปนู่นข้างในนู่นหน่อยนึง แล้วดูทรงแล้วว่าเหมือนจะเงียบครับ ไม่มีอาการดันอะไรเลย โอ้โห ไม่ดีเลยวันนี้ เหมือนจะเงียบๆนะทุกคน กว่าจะรื้อออกเนาะ เป็นไง เป็นไง ยังไง เงียบครับ หมดเลย หมดตัวแล้วมั้งครับทุกคน มาซ้ำที่เดิมอันเดียวแหละ ที่เหลือก็เป็นหมายใหม่ทั้งหมดครับ เก้าอัน มันเนี่ยอันสุดท้ายแล้วที่ผมลงอะเมื่อวานเนี่ย เพราะว่ามันไม่มีที่ไปแล้ว เมื่อวานสวนกับน้าพอดีเลย เลยหาที่ดักยากเลยครับ โอเค เดี๋ยวไปดูอันต่อไปดีกว่าครับ ไม่ได้เรื่องเลยแรกฟาวแล้ว ไปครับ ต่อ ครับ มาอันที่สองของเราครับผม หมาเห่าแล้ว ข้างบ้านคนเลย <laughs> โอ้โห ทุกคนอะไรเนี่ย ชนล้มเลยเหรอ ฮะ เฮ้ย มันชนล้มเหรอเนี่ย อะไรวะ โอ้ โอ้โห เนี่ยมีตัวครับ แต่มันชนเราล้มเลย น่าจะดุนออกอะ โอ้ย สองอันแหละ ฝาสองอันแหละ อันนี้น่าติดจัด โอ้โห ชนล้มเลย โอ้ โอเคครับ ไปต่อ สามอันในหมายนี้ครับผม ทุกคน โอ้โห ผมเสียดายอันที่สองอะ ดุนล้มดุนอะไรหมดเลยอะ โอ้โห เสียดายครับผม เฮ้ย โอ้โห เสียดายมากเลยทุกคนเอ้ย อันแรกก็ไม่เท่าไหร่ อันแรกผมก็ไม่ซีเรียสอยู่แล้ว เพราะมันไม่ได้ก็ไม่เป็นไรแล้ว เพราะว่าผมแค่ซ้ำหมายใช่ไหม แล้วอันนี้อะ เอาอีกแล้วทุกคน เอาอีกแล้ว โอ้โห ซ้ำหมดเลย อุ้ย อะไรเนี่ย โอ้โห มันเข้ากัน กี่ตัวเนี่ย จะบอกก่อน โอ้ สองตัว โอ้ย ทุกคน โอ้ นี่ล้มเลยอะ เห็นปะ น่าจะตัวต่อไป น่าจะมีตัวเข้ามาดุนล้มเลยมา เนี่ย ตัวใหญ่ๆ มันจะเป็นอย่างเงี้ย โห หมายสวยจัดอันเนี้ย หวังว่าได้อยู่แล้วทุกคน แจ๋วแจ๋ว ยกมาหนักเลย เป็นโลเลยอะทุกคน ตุ้มเนี้ย เป็นโลเลยอะ <laughs> ยกมาหนักอึ้งเลย โอ้ย เดี๋ยวต้องมาซ้ำเว้ย นี่ ใช้ได้ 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 หรือดัก หรือเทใส่ โอ้ สวกไม่ได้เอามา สวกเอามาเทใส่สวกให้ดูเลยครับ แล้วก็ดักกลับที่เดิมเลย โอ้ ทุกคน มันชนโลล้มเนี่ย แสดงว่าต้องมีเพิ่มครับ ดูตัวใหญ่เลย เริ่มเลย นี่ ตรงนี้อันนึง มีไหม นี่ ดูอยู่ทางนู้นปลาไหล มีปะล่ะ เอามีตัวนี้น้อย โอ้ย ตัวไม่น้อยแล้ว ได้อยู่ โอ้ย เสียดายเนาะ ไม่งั้นมันน่าจะมีเข้ามาชนอีกทุกคนนะ ตัวมันใหญ่นะ น้ำมันค่อนข้างที่จะต้องเดินยากๆ นะทุกคน มันเกือบมิดรองเท้าบูทแล้วผมเลย เมื่อวานก็เรียบร้อย รองเท้าบูทแฉะไปคู่ นี่ผมยังไม่ดักตรงนู้นนะ เมื่อวานผมก็จะดักกันแหละ แต่ว่าขี้เกียจเข้าไปครับ เพราะว่าเหยื่อเราอยู่ข้างบน เฮ้ย ถ้ามันไม่ดุนอันนั้นนะ มันก็น่าจะมีสิทธิ์ได้นะ อันที่สองอัน ตุ้มเขียวผมนะ เฮ้ย เสียงอะไรก็ฟัง เนี่ย มีอาการ เอา มีอาการอยู่ มีอาการแบบอันนั้นอยู่ มีอาการแบบเลาะดันๆ อยู่ นาน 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 กี่ตัว สองตัวสวยๆ โอ้ หมายนี้ตัวสวยมากทุกคน เอาละเว้ย เอาละเว้ย หมายนี้เดี๋ยวก่อน เดี๋ยว ต้องมาซ้ำแล้ว มุมนู้นยังไม่ดักเลยทุกคน ดักแค่ตรงนี้ใกล้ๆ กันด้วย เฮ้ย แต่ตรงนี้นะ แม่ล้มเลยอันนึง ไป ทุกคน เดี๋ยวไปดูอีกสองอันตรงข้างหน้าครับ ข้างหน้าก็สวยครับ ไปครับต่อ นี่หมายนี้เราก็ดักไปสองอันครับ ตรงนู้นกับตรงนู้น ดูดิ เป็นน้ำเก่าครับผม อ้าว โอเคครับ โอเค หมายเมื่อกี้ก็ได้มานั่นแล้ว ได้มาสามหลุมแล้ว เอ้ย ได้มาสามลูกแล้ว ก็สบายใจแล้ว อันที่สองก็เสียดาย เสียดายอยู่แหละ เสียดายเลยอ่ะ โอ้ น่าจะเข้าแหละ ด้านความใด อันนี้ล่ะครับ มีตัวให้เห็นไหม ไม่เคยมาเหมือนกัน หอยบานเลยทุกคนเอ้ย มีอยู่ครับแต่ตัวไม่ใหญ่ ก็จะได้อยู่ครับโอเค เข้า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  น้ำใหม่เปล่าไม่รู้เนี่ยอันนี้มันเป็นลึกแบบเนี้ย ฝั่งนี้มันเป็นร่องน้ำครับ ฝั่งนี้มันเป็นเหมือนพื้นที่เก่าอยู่ แต่น้ำมันท่วมตลอด เพิ่งเข้ามาหนแรกนะครับ เดี๋ยวถ้ามันติดเราก็จะดูต่อ มาดักต่อครับ ดูน้ำไหลอู้เอง มาจากไหนไม่รู้น้ำ เฮ้ยปลา ตาท้า อย่าบอกนะว่าเป็นปลาไหลเหยียบไปดิ้นเดี๋ยวแทบเป็นไง อึ๊บ ฮึบอะไรอะลงตุ้ม เป็นไงเอียงเอียง เอียงเอียงเป็นไงอะ เอ้ยแต่ไอ้นี่อานะทุกคนเอียงเอียง แต่งาไอ้ไส้ดันนะ โอ้โห อะไรวะทุกคนทำไมมันเป็นอย่างเงี้ย ฮะ โดนอะไรวะบี้เลยข้างล่าง ไอ้ล่ามเข้าแล้วไง โอ้โห เอาเกินได้อยู่ครับสองลูกนี้ ไม่ฟาวครับ ต้องเปลี่ยนแนวไหมทุกคน เดี๋ยวเปลี่ยนแนวดักไหม เอาแนวนี้ดีกว่า โอ้มันมีคนเดินมาหรือเปล่า เห็นปะนี่ เดี๋ยวผมจะดักในเกาะนี้ เนี่ยที่มันแบบทุบๆด้วยเนาะซุ่มๆนะตรงเนี้ยเพิ่มอยู่ในนี้เนาะ โอเคครับไปดูอีกไม้หนึ่ง จากนั้นดักไปสองอัน เพราะว่า ไม้มันสวยครับ น้ำมันลึกดักไปแค่สองอันกันแล้วครับ จมเกือบจมทุกอันเลย นัดดักข้างๆนะ อ่ะไม้นี้ก็ได้มาสองแต้มก็โอเค ไปต่อครับ ดูทุกคนดูสองตัวนี้ดิครับ เหลืองอลำเลยดูดิ เหลืองอลามเลยดูดินะ ดูดิครับดูดิ งามแท้ โอ้โหดูดิ โอเคครับ จากเราไม่ติดมาสองเราก็ติดมายาวเลยห้าเลยครับสองหมายนั้นเดี๋ยวเราจะไปดูนู้นเนี่ย ตรงนู้น ตรงนู้นเดี๋ยวต้องเดินไปใกล้ๆครับไปดูใกล้ๆกันครับ มีแววไหมทุกคน เฮ้ยเอียงเอียงเว้ยทุกคน เอียงอยู่อะ จะได้ตัวปะล่ะเอียงเนี่ยเอียงเนี่ย เฮ้ยได้อยู่หนึ่งตัว ปึ๊บ โอ้โหเฮ้ยมีตัวทุกคนแต่ว่ามันดักยากครับ น้ำมันลึก นี่ผมก็หาพยายามหาข้างๆนะ อันหน้าน่ะติดข้างตะลิ่งเลย พอลงไปนี่โอ้โห บ่อมเลยอะคนอะเบียกเมื่อวานผมอะคิดว่ามันตื้น กลับลึก สองอันนี้ก็ได้อยู่นะเนี่ย โอเค ได้หลังหนึ่งถือว่าโอเคแล้ว อันนี้ไม่มีแววเลยปะ ดูแล้วไม่มีแววเลย ทุกคน <laughs> อุ้ย ไม่มีแววได้ไง ตัว โอ้โห นิ่งๆ ใหญ่ใหญ่ นั่นดู โอ้ทุกคน นิ่งๆ แต่ใหญ่มาก โหย เฮ้ยทุกคน เราดักได้สองอันเองตรงเนี้ย ดูหมายดิ โหไม่เคยเข้ามาด้วย แต่จำได้ว่าตอนดักหนูเราเคยเห็น มันมีแอ่งเล็กๆอยู่ แต่ตอนนั้นน้ำมันไม่ถึงนี่ครับ น้ำมันลงไปข้างล่างอีก เดินได้เลย เดินเล่นได้เลยครับ ประมาณตุ้มเนี่ยครับ ประมาณหัวเข่าเดิน เนี่ยน้ำมันน่าจะจากแล้วอ๋อมาเสมอกับนา ถือว่า นั่นอะไรครับเดี๋ยวรอนะ รอปีใหม่ทีถ้าน้ำยุบเดี๋ยวค่อยมาครับผมถ้าอย่างนั้นเงี้ยอย่างเงี้ยดงมันแน่เลยครับ อย่างเงี้ยดงมันแน่ดู ตัวนี้ดิ นึกก็ไม่มีอะไรนิ่งๆโอ้โห เอาละทุกคนจากต้องอันแรกที่ไม่ติดมา เอ้ยอ๋ออยู่ โอ้โหนึกว่าล้มไปแล้วล้มเหลวไปครับอันที่สองครับ ตุ้มเขียวผมด้วย อันนี้เลยเสียดายอยู่โอ้โหอะไรวะเนี่ย เสียดายอยู่ครับผม <coughs> ล้มเหลวไปกับตุ้มที่สองครับ แต่ตุ้มสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า มีผลครับผม เฮ้ย โอเค ไปดูอีกอันสุดท้ายครับผม โอ้โหก็จังเข้าจังม่านมากเลยครับ เนี่ย ได้เยอะกว่า วันที่เข้าเก้าลูกอีกครับ เพราะตัวใหญ่ทั้งหมดเลย เนี่ย วันเนี้ยน่าจะ2 โลกว่าครับ โอ้โอเคเลยอะแจ๋วแหววเลยงานเนี้ยเนี่ย ไปครับต่อ คนดู ตุ้มที่ว่านิ่งๆครับดูตัวดิ โห เจอสองตุ้มนี้เข้าไปครับผม โอ้ยต้องมีโลครึ่งเห็นแน่ๆเลย โอ้โหทุกคนสะใจจังเลย เนี่ยครับ นี่หมายไฟไหม้ครับ ทุกคน นี่ดูไฟไหม้ฝั่งนี้ นี่เกลี้ยงเลยครับ โล่งไปเลยไฟไหม้ เดี๋ยวเราก็ดักวันนี้ เพราะเราคิดว่าเดี๋ยวมันต้องมาแอบตรงทึบๆตรงนี้นะ <laughs> ความคิดผมเองนะใครจะเลียนแบบผมไม่ได้ลอกเลียนแบบผมก็ไม่ว่านะแต่ว่า <laughs> ไม่รู้นะว่าจะเข้าไม่เข้า มีความคิดผมไงว่า มันน่าจะเอามาอยู่ทางนี้ อะไรว่าทางทึบๆทางนี้ แต่ไม่รู้จะได้ตัวเปล่านะอันสุดท้าย เอาดูกันครับ ลุ้น ฟึบฟึบ ฟึบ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 หนักหนักมาสองเป้า โอ้โห เดี๋ยวล้มครับเดี๋ยวให้ดู โอ้ยตัวเดียว ตัวยาว <laughs> คนโหมานว่ะเฮ้ย ไอ้สามตัวนี่เห็นแล้วแบบเสียวไส้ เอาละครับทุกคนเดี๋ยววันนี้จะเทให้ดูที่บ้านนะแล้วเดี๋ยวค่อยไปขายลูกค้าก็ได้ครับผม <laughs> เพราะว่ามี FC บอกว่าทำไมไม่เทผลงานให้ดูเลยเพราะ โอเคเดี๋ยวจัดให้ครับวันนี้เดี๋ยวเทที่บ้านแล้วเดี๋ยวมาส่งลูกค้าย้อนกลับมาอีก โอ้โหหลายโลนะเนี่ยทุกคนเทที่บ้านเสร็จปุ๊บจะย้อนกลับมาเป็น 7-8 โลเลยอ่ะไม่เป็นไรครับเพื่อ FC ทำได้ครับ จัดไปครับผมก็ ไปดูผลงานที่บ้านครับ อ่ะมาดูผลงานครับผมเรียกร้องให้เทเดี๋ยวเราจะเทให้ดูกัน สำหรับคู่แรกนะเอามาใกล้ๆเลยน้องมานี้เลยตรงนี้เลยให้ดูตรงกลางกล้องเลยนะ นี่ดู สองตัวแรก
สองตัว
โอ้ใหญ่ปะล่ะ สองตัวใหญ่แล้ว นี่ก็ตัวสวยแล้วคนมา
ตัวเดียวแต่ตัวเป็น
สาม สามตัว สี่ตัว นี่ดูคู่นี้ดูคู่นี้ดูคู่นี้
โอ้โหสองตัวฟุกจ
โอ้โหนี่เป็นไงตัวใหญ่
ริงๆตัวใหญ่
นี่เข้ามาสัก8 อัน
เออ
สับโดดเลย
นี่เป็นไงทุกคนดู เต็มกลางจอวะเนี่ย ดูตัวนี้ สุดท้ายนี่
โอ้ยไอตัวนี้กี่ตัวนะ
ตัวเดียว
โอ้โหตัวเดียวตัวใหญ่ว่ะ
ดูนี่ปลาไหลโดนแทงมาเนี่ยโดนซ่อมมาปะ
หัวมันเลย
โดนซ่อมแทงมา ดูนี่ทุกคนดูนี่ดูนี่ดูนี่ โอ้ย
มาก่อน
ยังไงทุกคน
สมัยกูเด็กๆก็ข้อดักได้เนี่ยตัวอย่างนี้อย่างเงี้ย
นี่เป็นไงครับผม
ตัวเป้ง
มาฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับผม
เรียกจนกระโดดออก
โอ้ยดูหัว
เออ